เอาละครับผมก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะวันนี้ก็จะมา แนะนำ ไออัพแอปที่สามารถ โกงเกม Minecraft ได้นะครับ ซึ่งชื่อแอปว่า MCPE Master นั่นเองนะครับผมจะดูกันเลย สำหรับแอปนี้ก็สามารถ ไปดูเลยนะครับ สำหรับแอปนี้ก็สามารถโหลด skin ได้นะครับ โหลด skin มีมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skin skin พวกอย่างนี้นะครับผม หรือว่า skin กล่องอย่างนี้นะครับ สมมติกดโหลดไปแล้วนะครับ จะใช้ก็กดสีฟ้าอย่างนี้นะครับ ผมไปดูกันต่อไปเลยนะครับ ต่อไปก็จะต่อไปก็จะเป็น map นะครับ map ที่จะให้โหลดนะครับ มากมายนะครับ ผมให้โหลดแบบสนุกสนุกไปเล่นกันนะครับ ไปเล่นกันเลยนะครับ แบบจะดีมากนะครับผม อ่ะ ท่านเล่นก็ จะสนุกนะครับมีแบบมากมายเลยเห็นไหมอ่ะนะครับ ต่อไปนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ผม ก็สามารถโหลดกันได้นะครับ เอาละครับ ต่อไปก็จะเป็น Texture Pack นะครับ มากมายนะครับ Texture Pack ก็คืออะไร Texture Pack ก็คือที่เราเล่นนะครับ มันจะมีแบบนี่ครับ มันจะเปลี่ยนแบบเป็นแบบของจะเป็นสีอื่นนะครับ ผมครับ ครับ ผมเปิดเครื่องก่อนปะเต อ่ะนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ ผมเปิดเครื่องก่อน มันเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีของมากมายนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ของหรอก แต่มันจะเป็นแบบเปลี่ยนสีของไอ้นี่การเล่นนะครับ ไปดูต่อไป ต่อไปนะครับ ก็จะมี seed ต่างๆให้เราเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น seed อย่างนี้นะครับ หรือว่าจะ seed อย่างนี้นะครับเราก็กดบวกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปใน Minecraft นะครับ มันก็จะมีแบบเขียนอย่างนี้นะครับ เรียกเลขอย่างนี้นะครับ อ่ะ วันนี้แค่นี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ต่อไปก็เป็น mod ต่างๆ มากมายนะครับ แต่จะมีมันนี้ครับ แต่ผมผมไม่สามารถกดเข้าไปได้นะครับ กดเข้าไป กดเข้าไปได้ปะวะ อ่ะกดเข้าไปได้นะครับ เนี่ยมันจะมี mod ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นบล็อกอะไรนักหนานะครับ แล้วครับประมาณนี้ครับ อุ้ย อันนี้น่าโหลดเนี่ย โหลด ประมาณนี้นะครับ ไปดูต่อของต่อไปครับ ต่อไปนี่ครับนั่นก็คือการโกงนั่นเองนะครับ โกงก็คือนะครับ โกงก็คือ อืม เดี๋ยวอาร์ตก็มา โกงก็คือนะครับ ถ้าเราเปิดมาอย่างนี้นะครับให้กดเข้าไปทุกจอเกมครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ง่ายมากครับ อ่า แล้วมันจะมีรูปขวานนี้ครับ ถ้าใครไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมบอกผมได้ครับ ผมมีวิธีแก้ครับ อ่า สมมติขึ้นรูปขวานอย่างนี้ครับ เราจะสร้างอย่างนี้ครับ อ่า สมมติเราจะแบบ ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เราแค่กดไปในขวานครับ อันนี้ก็คือเปลี่ยนให้มีชีวิตครับ แต่เปลี่ยนแบบมีชีวิตเอาชีวิตรอดครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือ enchant ครับ จะ enchant ทุกอย่างก็กดอย่างนี้ครับ ให้เป็นเต็มร้อยหมดเลยครับ สมมติว่า enchant ทุกอย่างครับ จะเป็นดาบที่เทพมากนะครับ อ่ะ แล้วก็ต่อไปก็ นะครับ เอ้ย ต่อไปก็จะเป็นการปล่อยตัวนะครับซอมบี้แล้วก็เลือกตัวว่าจะอะไรแล้วก็กดแอนครับ ไอ้ถูกบอไม่ใช่ดีกว่า กดลงไปครับแล้วก็กด มันอัปเดตใหม่นี่หว่าเฮ้ยอ๋อกดเลือกตัวนะครับ ไม่ได้ กดเลือกตัวนะครับแล้วก็กดแอร์ครับ อาจจะทำไมปล่อยไม่ได้ อ๋อเขาปิดไว้ <laughs> นะครับ อ่าปล่อยอย่างนี้แล้วกดแอร์นะครับ มันก็จะเกิดมามากเยอะแยะมากมายนะครับแล้วมันก็จะฆ่าเรานะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม โอ้เสียงดัง รู้สึกถึงเสียงนะครับ เอาละครับ ต่อไปนะฮะก็จะเป็น ตายนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเสกของครับกดไปที่ครับ กดมันจะมีเรื่องต่างๆให้เลือกมากมายครับกดไปที่ของครับแล้วก็เลือกจำนวนครับแล้วก็แอดเลยครับแล้วก็จะได้ของมานะครับ เดี๋ยวนะ เป็นมีชีวิต เอาครับกดไปครับ กดอย่างนี้ครับ กดเลือกของที่ใช้ครับแล้วกดแอดครับ โอเคนะครับเราก็จะได้มานะครับเราจะมาสู้กัน เห็นไหมครับถ้าตีทีนึงก็จะปิวหมดเลยครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบแบบอันนี้นะครับ ก็เขียนไปเลยว่า นี่ครับก็พิมพ์ไปเลยว่า พิมพ์ง่ายๆเลยว่า Minecraft นะครับ นะครับ แป๊บนะครับรอมันขึ้นก่อน โอเคครับถ้ามันขึ้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ อ๋ออัปเดตใหม่นี่หว่า อ๋อไม่สิบห้ามานะครับ อ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับแล้วคุณให้กดโหลดนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับและกด ซับสไครบ์ ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ